ในพระไตรปิฎกเล่มที่27ข้อที่ 1072 นะว่าด้วยความเศร้าโศกถึงผู้เป็นที่รัก เล่มที่27ข้อที่ 1072 คนเราก็ควรจะเรียนรู้ไว้นะในเรื่องของการพลัดพรากจากกัน พระพุทธเจ้าก็ตรัสว่า สิ่งใดมีการเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นมีการดับไปเป็นธรรมดา ชีวิตต้องมีการพลัดพรากจากสิ่งที่เรารักเราห่วงใยเป็นธรรมดา นะในเมื่อชีวิตจะต้องพลัดพรากนี่เราเรียนรู้สัจจะไว้ เมื่อชีวิตได้พลัดพรากแล้วชีวิตเราก็จะ น่า ทุกข์น้อยหรือไม่ทุกข์เลย นะถ้าเราปฏิบัติได้ถูกต้องเราก็จะทุกข์น้อยหรือเราก็ไม่ทุกข์เลยแล้วเราก็จะมีสติในการทำสิ่งที่ดีงามสืบไป เล่มที่27ข้อที่ 1072 โสมทัตตชาดก ว่าด้วยความเศร้าโศกถึงผู้เป็นที่รัก 1072 พ่อโสมทัตตะช้างมาตังคะแต่ก่อนเคยออกมาต้อนรับเราผู้กลับมาจากป่าแต่ที่ไกลบัดนี้ไปไหนเสียเล่านะเราจึงไม่เห็น นะฤาษี ท่านนี้นะฤาษีท่านนี้นี่ก็ ต้องพลัดพรากจาก นะโสมทัตตะช้างมาตังคะคือช้างที่โอ้นะอยู่ร่วมกัน นะในป่านะทำสิ่งดีๆร่วมกันต้อนรับกันก็เกิดการผูกพันกัน 1073 โธเอ้ยนี่พ่อโสมทัตตะนั่นแน่แล้วมานอนตายอยู่ที่พื้นแผ่นดินดัง หนอ เถาย่างทรายที่บุคคลเด็ดทิ้งฉะนั้น นะก็คือมัน นั่นแหละหน่อพืชชนิดหนึ่งที่เด็ดทิ้ง นะ โอ้มานอนตายซะแล้วนอนเสียชีวิตซะแล้ว พ่อโสมทัตตะกุญชรชาติตายซะแล้วหนอนะนี่ก็ ผู้ที่เป็นที่รักที่ห่วงใยก็ตายไป 1074 การที่ท่านมาเศร้าโศกถึงอันนี้พระโพธิสัตว์ก็กล่าว การที่ท่านมาเศร้าโศกถึงผู้ที่ตายไปแล้วนั้นเป็นการไม่ดีงามแก่ท่านผู้ออกบวชเป็นสมณะพ้นวิเศษแล้วว่างั้นเนี่ยนี่พระโพธิสัตว์ก็ กล่าวอย่างนี้กับ ฤาษีท่านนี้นะ 1075 ดูกระท้าวสักกะมนุษย์หรือสัตว์เดรัจฉานก็ตามย่อมเกิดความรักใคร่กันฝังอยู่ในใจเพราะการอยู่ร่วมกันโดยแท้อาตมาภาพจึงไม่อาจอดกลั้นความเศร้าโศกถึงผู้ที่เป็นที่รักนั้นได้ ฤาษีก็กล่าวว่าโอ้ยังไงนะชีวิตได้อยู่ร่วมกันมาเนี่ยมันเกิดความรักใคร่กันเป็นธรรมดานะจะมนุษย์หรือสัตว์เดรัจฉานก็ตาม นะถ้าได้อยู่ร่วมกันมาเนี่ยมันจะเกิดความผูกพันกันรักใคร่กัน มันเป็นไปไม่ได้หรอกที่จะอดกลั้นความเศร้าโศกถึงผู้เป็นที่รักใคร่นั้นได้ มันเป็นไปไม่ได้เลยว่างั้นฤาษีก็กล่าวอย่างนี้ 1076 พระโพธิสัตว์ก็กล่าวว่าสัตว์เหล่าใดร้องไห้รำพันเพ้อถึงผู้ที่ตายสัตว์เหล่านั้นก็ต้องตายเหมือนกัน นะเริ่มต้นจากคำพูดนี้เลยนะ สัตว์เหล่าใดร้องไห้รำพันเพ้อถึงผู้ที่ตายสัตว์เหล่านั้นก็ต้องตายเหมือนกัน ว่างั้น ก็ตายเหมือนกันนั่นแหละทุกคนก็ต้องตายทั้งนั้นแหละ ไปร้องไห้ถึงผู้ที่ตายทำไมล่ะก็ตัวเองต้องตายอยู่แล้วเหมือนกัน ก็ถ้าตัวเองต้องตายเนี่ยต้องร้องไห้มาแล้วนะก็ตัวเองก็ต้องตายอยู่แล้วมันคือหมายความว่าความตายเป็นปกติของทุกชีวิต ท่านพยายามที่จะอธิบายว่า ความตายเป็นปกติของทุกชีวิตนะเราร้องไห้ถึงผู้ที่ตายนะจริงๆเราก็ต้องตายด้วยเหมือนกันนะ ถึงวันหนึ่งเราก็ต้องตายด้วยเหมือนกัน มันอันเดียวกัน มันเป็นปกติของชีวิต ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลยเป็นธรรมดาของชีวิต ดูกระฤาษีเพราะเหตุนั้นท่านอย่าร้องไห้เลย ทุกชีวิตมันต้องตายอยู่แล้ว ทุกชีวิตก็ต้องตายอยู่แล้ว อย่าร้องไห้เลยมันเป็นปกติของชีวิต สัตบุรุษกล่าวการร้องไห้ของบุคคลผู้ร้องไห้ถึงผู้ที่ตายไปแล้วว่าไร้ผล ก็หมายความว่า เนี่ยผู้รู้แท้เนี่ย นะผู้สัตบุรุษคือผู้รู้แท้ กล่าวการร้องไห้ของบุคคลผู้ร้องไห้ถึงผู้ที่ตายไปแล้วว่าไร้ผล คือการร้องไห้ถึงผู้ที่ตายไปแล้วนั้นไม่ได้เกิดผลดีอะไรเลยไม่ได้ทำให้ผู้ที่ตายไปแล้วนะฟื้นขึ้นมาได้เลย เพราะชีวิตทุกชีวิตต้องตาย การร้องไห้ไม่ได้ทำให้ชีวิตแต่ละชีวิตนั้นฟื้นกลับคืนมาได้เลย พอร้องไห้ก็เพราะว่าเสียใจใช่ไหมเพราะอยากได้กลับคืนมาใช่ไหม แต่ สัตบุรุษรู้แล้วว่าร้องไห้ไปก็ไร้ผล ไม่ได้ทำให้ผู้ที่ เสียชีวิตไปแล้วกลับคืนมาได้เพราะการเสียชีวิตนั้นเป็นการสูญไปเป็นปกติธรรมดา 1077 ดูกราท่านผู้ประเสริฐ บุคคลผู้ตายไปแล้วจะพึงกลับเป็นขึ้นมาเพราะการร้องไห้แน่แท้แล้วเราทั้งหมดก็มาประชุม ร้องไห้ถึงญาติของกันและกันเถิดว่างั้นโอ้โหพูดคำนี้แบบ ชัดเจนเลยนะ ดูกระท่านผู้ประเสริฐ บุคคลผู้ตายไปแล้วจะพึงกลับเป็นขึ้นมาอีกคือมีชีวิตขึ้นมาอีกเพราะการร้องไห้แน่แท้แล้วถ้าการร้องไห้ทำให้ผู้ที่ตายฟื้นขึ้นมาได้อีกแน่แท้แล้ว เราทั้งหมดก็มาประชุม ร้องไห้ถึงญาติของกันและกันเถิดว่างั้นนะ เราก็มารวมกันร้องไห้เถิดถ้าทำให้ผู้ที่ตายไปแล้วกลับคืนมาได้ แต่จริงๆแล้วเนี่ยยิ่งทำให้ไกลเข้าไปอีกเลยนะ การร้องไห้ยิ่งทำให้ไกลขึ้นไปอีก แต่ถ้าเราเข้าใจความจริงแล้วไม่ร้องไห้ยิ่งทำสิ่งที่ดีงามพลังความดีที่เราทำได้มาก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 ยิ่งจะทำให้คนที่เรารักเราห่วงใยเมื่อมีเหตุปัจจัยมาพบมาเจอกันนี่มาสู่สภาพที่ดีได้มากได้เร็ว ได้มากได้เร็วที่สุดด้วย แต่การร้องไห้เศร้าโศกเป็นไงเป็นการทำความทุกข์เหนี่ยวนำให้คนอื่นเป็นทุกข์โอ้โหมันก็ทุกข์นานเท่านั้นเอง พอทุกข์นานพอทุกข์ก็ยิ่งทำให้ตัวเองเนี่ยพลัดพรากจากตัวเองพลัดพรากทำให้คนนั้นคนนี้พลัดพรากจากชีวิตของตัวเองใช่ไหมการทุกข์ความเศร้าโศกทำให้ร่างกายทรุดโทรมไหมทำให้ร่างกายทรุดโทรมตัวเองอายุสั้นลงไหมแล้วคนอื่นเศร้าโศกตามอายุสั้นลงไหมพออายุสั้นลงต้องพรากจากคนที่รัก ที่ห่วงใยเร็วขึ้นไหมเร็วขึ้น ใช่ไหมแต่ละคนอายุสั้นลงก็พลัดพรากกันเร็วขึ้นพอพลัดพรากกันเร็วขึ้นเศร้าโศกไหมเศร้าโศกเข้าไปอีก เพราะฉะนั้นตัวเองเป็นผู้ทำให้เกิดความเศร้าโศกมากขึ้นไหม มากขึ้น เรา ทำให้เกิดความเศร้าโศกต่อตัวเราเองและผู้อื่นมากขึ้นทำให้เกิดการพลัดพรากมากขึ้นเพราะฉะนั้นวิบากนี้จะทำให้พรากจากคนที่รักที่ห่วงใยนานขึ้นไหม นานขึ้นไปอีกเลย คนที่เรารักเราห่วงใยจะพลากกันไปนานขึ้นไปอีกเลย การเศร้าโศกจะทำให้เกิดการพลัดพรากกันนานขึ้นไปอีกเลย แต่ถ้าเราไม่เศร้าโศกล่ะเราไม่เศร้าโศกเราเร่งทำความดีเราไม่เศร้าโศกเราเข้าใจความจริง แล้วก็รู้ว่าการทำความดีเป็นสิ่งที่ดีต่อทุกชีวิต และยิ่งรู้ด้วยว่าการทำความดีมากเท่าไหร่การลดกิเลสได้มากเท่าไหร่การทำความดีได้มากเท่าไหร่ ก็ จะทำให้ญาติที่เราพลัดพรากจากกันนะกลับมาเจอกันได้เร็วเท่านั้นเท่านั้นเพราะอะไร พอเราไม่เศร้าโศกเราทำความดีได้มากเราแข็งแรงอายุยืนไหมอายุยืนได้มาก เพราะฉะนั้นคนที่รักเรายังอยู่กับเราได้นานไหมได้นานแล้วพอเราแข็งแรงอายุยืนเรามีความดีเรามีความสุขนะ มีวิชาทำความดีมีวิชาทำความสุขเหนี่ยวนำให้คนอื่นทำความดีทำความสุขไหมเหนี่ยวนำเป็นพลังสันนิธานเหนี่ยวนำให้แต่ละคนนี่ทำความดีทำความสุข เมื่อเราเหนี่ยวนำให้แต่ละคนทำความดีทำความสุขที่แท้จริงเป็นไงคนแข็งแรงอายุยืนไหมแข็งแรงอายุยืนเมื่อแข็งแรงอายุยืนอยู่กับคนที่รักที่ห่วงใยนานขึ้นไหมนานขึ้นเพราะฉะนั้นทำให้แต่ละคนที่รักที่ห่วงใยกันได้อยู่กันนานไหมอยู่กันนาน เมื่อได้อยู่กันนานขึ้นนานขึ้นนานขึ้นเป็นพลังที่ทำให้ญาติพี่น้องที่พรากจากกันกลับมารวมกันได้เร็วไหมได้เร็วที่สุด เพราะเป็นพลังที่ทำให้คนที่รักที่ห่วงใยกันที่ปรารถนาดีต่อกันนั้นอยู่ร่วมกันได้นานที่สุดได้มากที่สุด เป็นพลังเหนี่ยวนำให้คนที่เรารักเราห่วงใยนั้นกลับมาได้รับสิ่งดีอันนี้ได้เร็วที่สุด เป็นพลังสันนิษฐานก็เหนี่ยวนำเป็นวิบากดีก็กลับมาเจอกันได้เร็วที่สุดพากันพัฒนาไปสู่ความดีงามความพ้นทุกข์ได้เร็วที่สุดนี่เป็นสัจจะอย่างนี้นะ ถ้าใครรู้นี่มันจะมีสิ่งดีกลับกันเลยถ้าเราไม่เศร้าโศกนะจะมีสิ่งดีที่กลับหัวกันเลย เป็นสภาพที่ดีที่สุดเลยกลับหัวกันเลยนี่คือสัจจะอย่างนี้ 1078 อาตมาภาพถูกไฟ อันนี้คือ ฤาษีนะกล่าวกับพระโพธิสัตว์ทีนี้นะพอพระโพธิสัตว์ให้สัจจะไปแล้วจริงนะร้องไห้ไปก็ไม่ได้ทำให้คนที่ตายกลับคืนมาได้มีแต่ผลเสียเราจะร้องไห้ไปทำไมนะ แต่การ เอาจิตของเรามาทำสิ่งที่ดีนี่สินะมาเพ่งเพียรทำสิ่งที่ดีนี่สิจะเป็นประโยชน์กว่า จะเป็นประโยชน์กว่า นะรีบตั้งหลักทำสิ่งที่ดีเป็นประโยชน์กว่าก็เลยรีบตั้งหลักทำสิ่งที่ดีดีกว่าพอได้สติเป็นไงก็หายเศร้าโศกก็เลยกล่าวว่า ฤาษีได้ธรรมะจากพระโพธิสัตว์ก็เลยกล่าวว่าอาตมาภาพถูกไฟคือความโศกแผดเผา มหาบพิตรมาช่วยดับความกระวนกระวายทั้งหมดให้หายได้เพราะงั้นนะครับโอ้ดับความทุกข์ความเศร้าโศกให้หายได้ เหมือนบุคคลเอาน้ำดับไฟไหม้เปรียงฉะนั้นโอ้ไฟที่กำลังไหม้เปรียงเอาน้ำดับเลยดับไฟนั่นเลยความร้อนนั่นเลย มหาบพิตรได้ถอนลูกศรอันปักแน่นอยู่ในหัวใจของอาตมาภาพออกแล้ว เมื่ออาตมาภาพถูกความโศกครอบงำ มหาบพิตรก็ได้บรรเทาความโศกถึงบุตรนั้นเสียได้ ดูกระท้าวสักกะอาตมาภาพนั้นเป็นผู้มีลูกศรคือความโศกเศร้าอันมหาบพิตรถอนออกแล้วหายโศกใจไม่ขุ่น ใจไม่ขุ่นมัว จะไม่เศร้าโศกจะไม่ร้องไห้ต่อไป เพราะได้ฟังคำของมหาบพิตรเห็นไหมผู้มีปัญญาฟังแล้วก็โอ้ยหายความเศร้าโศกเลยดีจังเลยเนาะหายความเศร้าโศกเลย นะอย่างนี้เป็นต้นนะ ก็เนี่ยถ้าฟังธรรมะดีๆเราก็จะหายความเศร้าความโศกลดความเศร้าโศกลงไปท่านใดที่มีญาติพี่น้องนะที่สูญเสียชีวิตนะจะเป็นคุณหมอติ่งก็ตามนะเป็นครอบครัวของพี่ออสนะ ครอบครัวคุณหมอติ่งก็ตามครอบครัวพี่ออสนะครอบครัว นะพี่หลินการบินไทยก็ตามหรือครอบครัวอื่นๆก็ตามนะ ลอง ทบทวนธรรมะดีๆนะฟังธรรมะดีๆทบทวนธรรมดีๆฟังดีๆก็จะนะมีกำลังใจนะในการทำความดีต่อไปนะในการลดความเศร้าโศกลงไปมีกำลังใจในการทำความดีต่อไป นะก็จะเป็นประโยชน์ที่สุดต่อตนเองต่อผู้อื่น นะ มีพระไตรปิฎกเล่มที่27ข้อที่792เรามาดูอันนี้กันนะ มาดูเล่มที่27นะอาจารย์ก็ถือโอกาสส่งธรรมานี้ไปถึงผู้ที่ต้องพลัดพราก นะจากคนที่รักที่ห่วงใยนะสิ่งที่รักที่ห่วงใยของแต่ละท่านแต่ละท่านนะ จะเป็นครอบครัวคุณหมอติ่งก็ตามครอบครัวพี่ออสพี่หลินการบินไทยก็ตามหรือครอบครัวใดๆก็ตามนะฝากธรรมานี้ไป นะถึง นะท่านที่ต้องพลัดพรากจากสิ่งที่รักที่ห่วงใยนะ ให้เป็นกำลังใจนะเพื่อให้เกิดประโยชน์สุขขึ้นเพื่อให้เกิดพลังในการ ลดความเศร้าโศกในการทำสิ่งที่ดีงามสืบไป นะ มาดูพระไตรปิฎกเล่มที่27นะข้อที่792ก็ในการใดบัณฑิตพึงรู้ว่าประโยชน์นี้เราหรือคนอื่นไม่พึงได้รับ นะคือ เราไม่สามารถเข้าถึงประโยชน์เราหรือคนอื่นไม่สามารถที่จะเข้าถึงประโยชน์หรือสิ่งที่ต้องการได้การใดที่เราไม่สามารถเข้าถึงประโยชน์หรือเข้าถึงสิ่งที่ต้องการได้หรือเราต้องพลัดพรากจากสิ่งที่รักที่ห่วงใย นะสิ่งที่เรารักเราก็เข้าถึงสิ่งที่เป็นประโยชน์นั้น ไม่ได้ ในการนั้นก็ไม่ควรเศร้าโศกนะควรอดกลั้นไว้ด้วยคิดเสียว่ากรรมเป็นของมั่นคง นะบัดนี้เราจะทำอย่างไรดีนะพระพุทธเจ้าบอกไม่ต้องเศร้าโศกนะ ควรอดกลั้นด้วยปัญญา ด้วยคิดเสียว่า อดกลั้นด้วยปัญญาเนี่ยคิดเสียว่ากรรมเป็นของมั่นคง นะแต่ละชีวิตเนี่ยคำว่ากรรมเป็นของมั่นคงมี 2-3 มิติ หนึ่ง นะ ผู้ที่ วางร่างวางขันไปหรือ พลัดพรากจากเราไปนั้นท่านก็ไปตามวิบากกรรมของท่าน นะถ้าท่านทำดีท่านก็ไปสู่สภาพที่ดีต่อให้ท่านทำไม่ดีท่านไปสู่สภาพไม่ดีเมื่อทุกข์เกินทนก็จะเลิกทำหันกลับมาทำดีสุดท้ายก็จะเป็นคนดีที่พ้นทุกข์ในที่สุดเหมือนกัน ส่วนท่านที่เป็นคนดีอยู่แล้วท่านก็มีพลังความดีคุ้มครองอยู่แล้ว ท่านก็ไปต่อยอดความดีของท่านตามวิบากของท่าน ก็จะเป็นเหตุปัจจัยให้ไปรวมกับหมู่มิตรดี นี่เป็นความมั่นคงอย่างหนึ่ง อีกอย่างหนึ่งก็คือสิ่งที่เราได้รับก็คือสิ่งที่เราทำมาเราก็เคยทำให้ชีวิตนั้นชีวิตนี้ชีวิตแต่ละชีวิตได้พลัดพรากจากสิ่งที่รักที่ห่วงใยมาทั้งนั้นแหละ นะเราเคยทำมาทั้งนั้น นะเมื่อเรารับผลนั้นผลนั้นก็หมดไปพลังความดีก็ยิ่งออกฤทธิ์ได้มากขึ้น นะนี่เป็นสัจจะอย่างนี้กรรมเป็นของมั่นคง นะ ต้องรับผลอยู่แล้วแต่รับแล้วก็หมดไปนะเราก็จะโชคดีขึ้น บัดนี้เราจะกระทำอย่างไรดีเมื่อเราเข้าใจอย่างนี้แล้ว เอา เวลาของชีวิตมาพิจารณาว่าบัดนี้เราจะทำอย่างไรดีนะอย่างนี้ดีกว่า มาตั้งจิตที่จะทำความดีว่าเอ๊ะเราจะทำอย่างไรนะจึงจะเกิดสภาพดีๆขึ้น อะไรที่จะทำให้เกิดสภาพดีๆเมื่อเราทำสภาพดีๆก็จะเกิดสภาพประโยชน์สุขต่อทั้งต่อตนเองและผู้อื่นอันนี้เป็นสัจจะอย่างนี้ 792มาดูพระไตรปิฎก เล่มที่ เดี๋ยวนะเล่มที่27ข้อที่789โอ้ถ้ามีจังหวะมีโอกาสนะเดี๋ยวอาจารย์จะได้รวบรวมดีๆนะแล้วมาไว้อธิบายดีๆเลยนะแต่เอาเถอะเอาไปตามเหตุปัจจัยนี่แหละนี่ก็ดีที่สุดเท่าที่เรามีเวลาแล้วล่ะนะเท่าที่มีเวลาท่านใดจะรวบรวมก็รวบรวมนะรวบรวมได้ก็ดีนะ อาจารย์ว่านะ เล่มที่27ข้อที่789นะ บุคคลไม่พึงได้ความเจริญแม้แต่เล็กน้อยด้วยความเศร้าโศก บุคคลไม่พึงได้ความเจริญแม้แต่เล็กน้อย นะด้วยความเศร้าโศก ไม่มีความเจริญอะไรเลยแม้แต่น้อยเลยด้วยความเศร้าโศก และความรำพัน และความร่ำรำพัน โอ้โหนะพระพุทธเจ้าเอ๊ะถ้า ปิดเจ้าอะไรนะบูสกรีนได้ก็ดีเนาะ ดีดีขอบคุณมาก บุคคลไม่พึงได้ความเจริญแม้แต่เล็กน้อยด้วยความเศร้าโศกและความ ร่ำรำพัน ไม่มีความเจริญอะไรเลยแม้แต่น้อยเลยท่านย้ำมาตรงนี้เลยหาความเจริญไม่ได้ พวกศัตรูรู้ว่าบุคคลนั้นเศร้าโศกได้รับความทุกข์ย่อมดีใจท่านก็ว่าอย่างนี้นะมีแต่ศัตรูเราจะดีใจมากกว่า นะเพราะฉะนั้น ไม่ควรจะเศร้าโศก นะมาดูข้อที่808นะ808ถึง812นะ808ถึง812อ๋อกล่าวไปแล้วครับ808ถึง812นั้นกล่าวไปแล้ว808ถึง812เมื่อกี้กล่าวไปแล้วนะ อ้าวเอาประเด็นสุดท้ายนะก่อนจะจบวันนี้นะวันนี้ก็จบที่นี่แหละนะเรื่องราวของ มรณานุสตินะ มรณานุสติกันแล้วก็เรื่องราวนี่แหละเรื่องราวของเราจะปฏิบัติกายวาจาใจอย่างไรนะกับสภาพนะ กับสภาพที่เกิด นะมีการพลัดพรากจากกันขึ้นมาเพราะชีวิตต้องมีการพลัดพรากจากกันเป็นธรรมดานะ เป็นธรรมดาอยู่แล้วนะ เล่มที่16ข้อที่688โอ้ถ้าในงานฌาปนกิจของแต่ละท่านแต่ละท่านเนาะ มีนักบวชหรือฆราวาสช่วยกันบรรยายธรรม ที่เกี่ยวข้องกับการลดความทุกข์หรือว่าความจริงเนาะลดความทุกข์การตั้งจิตทำความดีในเรื่อง ในเหตุการณ์ที่มีการ พลัดพรากจากกันนี่คงจะดีเนาะอาจารย์ว่าดีนะน่าจะมีธรรมะนี้น่าจะคลายอะไรได้มาก พอสมควรนะ แม่สวดกุศลาอย่างเดียวนี่แปลไม่ค่อยออกเท่าไหร่เลย นะ มีแต่สวดกุศลาอย่างเดียวก็แปลไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะถ้าได้ฟังธรรมะ ที่พระพุทธเจ้าพระโพธิสัตว์ ได้ตรัสรู้นี่นะโอ้โหจะดีเลย นะอันเนี้ยมีผู้เอาไปบรรยายไปขยายนี่จะเป็นประโยชน์ เล่มที่16ข้อที่688อุปติสสสูตรนะเอาสูตรสุดท้ายวันนี้ พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณพระเชตวันอารามของท่านอนาถปิณฑิกเศรษฐีเขตพระนครสวัสถีณที่นั้นแลท่านพระสารีบุตรเรียกภิกษุทั้งหลายว่าดูกราท่านผู้มีอายุทั้งหลายภิกษุทั้งหลายได้รับคำท่านพระสารีบุตรแล้ว689ท่านพระสารีบุตรได้กล่าวว่าดูกราท่านผู้มีอายุทั้งหลาย ความปริวิตกแห่งใจได้บังเกิดขึ้นแก่เราผู้เร้นอยู่ในที่ลับอย่างนี้ว่า โสกปริเทวทุกขโทมนัสอุปายาส พึงบังเกิดขึ้นแก่เรา โสกะความเศร้าโศกนะปริเทวะความคร่ำครวญรำพันห่วงหาอาลัยอาวรณ์ทุกขะคือความทุกข์เหลี่ยมมุมต่างๆโทมนัสเสียใจอุปายาสคับแค้นใจพึงบังเกิดขึ้นแก่เราเพราะความแปรปรวนเป็นอย่างอื่นแห่งสัตว์หรือสังขารใดๆนะมันแปรเปลี่ยนไปจาก สภาพที่รักที่ห่วงใยนั่นเอง นะเสียสภาพไปสูญหายไปแปรปรวนไปแห่งสัตว์หรือสังขารการปรุงแต่ง นะสภาพดีๆใดๆนะมันสูญหายไป สัตว์หรือสังขารบางอย่างนั้นยังมีอยู่ในโลกหรือ นะยังมีอะไรอยู่เนาะถ้าแปรปรวนไปเปลี่ยนแปลงไปแล้วจะทำให้เราเป็นทุกข์ได้มีอยู่ไหมเนาะอะไรเนาะถ้าเสื่อมไปแปรเปลี่ยนไปเสื่อมไปสูญไปแล้วจะทำให้จิตของเรานั้นยังเป็นทุกข์อยู่ได้ว่างั้นนะก็พระสารีบุตรท่านตรวจจิตท่านนั่นเองปริวิตกคือตรวจจิตโดยรอบ เนี่ยมีความคิดมีญาณปัญญาที่จะตรวจจิตตัวเองโดยรอบว่ายังมีอยู่ไหมเนาะถ้าอะไรแปรปรวนไปนะดับสูญไป แล้วจะทำให้ใจเรานั้นยังเป็นทุกข์อยู่ได้ นะทำให้เกิดโสกะปริเทวทุกขโทมนัสอุปายาสอยู่ได้มีไหม เราได้มีความดำริว่าโสกปริเทวทุกโทมนัสอุปายาสไม่พึงบังเกิดขึ้นแก่เราเพราะความแปรปรวนเป็นอย่างอื่นแห่งสัตว์หรือสังขารใดสัตว์หรือสังขารบางอย่างนั้นไม่มีอยู่ในโลกเลยนะโอ้ท่านก็ตรวจดูแล้วว่าไม่มีอะไรเลยถ้าจะแปรเปลี่ยนไปหรือสูญหายไปจากชีวิตเราแล้วจะทำให้เรานั้นทุกข์ใจได้ไม่มีเลย ท่านก็ตรวจดูแล้วโอ้ตรวจครบหมดไม่มีเลย นะ อาจารย์ก็เคยตรวจใจตัวเองเหมือนกันนะ ตรวจหลายครั้งเลยซ้ำไปซ้ำมาว่าจะมีอะไรไหมถ้าแปรปรวนไปสูญไปจากชีวิตของอาจารย์แล้วอาจารย์จะทุกข์ได้ เมื่อตรวจดูแล้วไม่มี ไม่มีเลย แม้แต่ชีวิตเราจะสูญไปแล้วเราจะทุกข์ได้โอ้ไม่มี ตรวจดูทั้งหมดทุกอย่างแล้วก็ตรวจไม่มี แต่ก่อนมีนะแต่ก่อนยังไม่ปฏิบัติธรรมมีนะโอ้โหมีหลายอย่างเลยถ้าสูญหายไปทุกข์แน่ๆเลยนะ แปรปรวนไปสูญหายไปทุกข์แน่ๆเลย พอปฏิบัติธรรมเต็มรอบแล้วเข้าใจสัจจะเต็มที่เข้าถึงสัจจะเต็มที่แล้วเนี่ยไม่มีอะไรที่จะ พลัดพรากจากไปแปรเปลี่ยนไปพลัดพรากจากไปสูญหายไปแล้วจะทำให้จิตเราทุกข์ได้ไม่มี นะตรวจดูแล้วก็ไม่มีโอ้มันสบายใจจริงๆนะไม่มีเนี่ยโอ้สบายใจแต่ถ้ามันมีมันสบายใจไหม ไม่สบายใจนะมันระแวงระแวงนะกังวลกังวลนะมันจะมีความกังวลความระแวงอยู่ แต่พออาจารย์ตรวจจิตแล้วไม่มีโอ้หมดความกังวลหมดความระแวง มีแต่ทำสภาพมีแต่ทำสิ่งดีให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้เท่านั้นนะก็จบ อะไรที่เป็นสภาพดีๆที่เราจะทำได้ก็ทำมันนั่นแหละเท่าที่ สุดความสามารถที่เราทำได้แล้วก็จบ ไม่มีความระแวงไม่มีความกังวลใดๆเลยสบายโอ้มีความสุขที่สุดในโลกเลยสบาย ทำดีให้ดีที่สุดในโลกให้เราได้อาศัยก่อนที่ทุกสิ่งทุกอย่างจะดับไปเท่านั้น สุดท้ายดับสูญ ข้อที่690เมื่อท่านพระสารีบุตรกล่าวอย่างนี้แล้วท่านพระอานนท์ได้กล่าวกับท่านพระสารีบุตรดังนี้ว่า ดูกระท่านสารีบุตรผู้มีอายุ โสกปริเทวทุกขโทมนัสและอุปายาสไม่พึงบังเกิดขึ้นแก่ท่านเพราะความแปรปรวนเป็นอย่างอื่นแม้แห่งพระศาสดาและหรือว่างั้นแม้แต่พระพุทธเจ้านะที่จะแปรเปลี่ยนไปปรินิพพานไปสูญไป แม้แต่พระพุทธเจ้านั่นเหรอว่างั้นนะรวมถึงพระศาสดาหรือว่างั้น พระสารีบุตรกล่าวว่าดูกระท่านผู้มีอายุ โสกปริเทวทุกโทมนัสและอุปายาสไม่พึงบังเกิดขึ้นแก่เราเพราะความแปรปรวนเป็นอย่างอื่นแม้แห่งพระศาสดาแล้วว่างั้นแม้แต่พระพุทธเจ้าท่านจะปรินิพพานไป แปรปรวนไปปรินิพพานไปเราก็ไม่หวั่นไหว ไม่ได้มีความทุกข์ใดๆว่างั้นนะ ชีวิตเราก็ตามชีวิตใครๆก็ตามแปรปรวนไปก็ไม่มีความหวั่นไหวใดๆเลยว่างั้นนะ คือพระอานนท์ยังหวั่นไหวนะพระอานนท์นี่เป็นพระโสดาบันนะ พระสารีบุตรนี่พระอรหันต์นะพระโสดาบันนี่ยังหวั่นไหวนะไม่ใช่ไม่หวั่นไหวนะโอ้โห ท่านก็รู้ใจท่านเลยว่าพระพุทธเจ้า ปรินิพพานไปนี่แม่ ทำใจยังไม่ได้เลยนะต้องมีความหวั่นไหวแน่เลยก็พระพุทธเจ้าปรินิพพานไป พระอานนท์ยังร้องไห้อยู่เลย พระอานนท์ยังร้องไห้นะ พระโสดาบันเท่านั้นเองนะ ส่วนพระอรหันต์ทั้งหลายพระสารีบุตรพระอรหันต์ทั้งหลาย นะไม่มีความทุกข์ ก็พอพระพุทธเจ้าท่านปรินิพพานไปก็พระอรหันต์ที่เหลืออยู่นั่นแหละก็ให้สัจจะ กับ ท่านที่มีความเศร้าโศก ก็พากันให้สัจจะกันให้คลายความเศร้าโศกความทุกข์ลงไป นะ ตกลงพระสารีบุตรท่านก็กล่าวว่าแม้แต่พระพุทธเจ้าท่านจะปรินิพพานท่านก็ไม่มีความทุกข์ใดๆทั้งสิ้น อันหนึ่งผมดำริว่านี่พระสารีบุตรท่าน กล่าวไว้อันหนึ่งผมดำริว่าพระผู้มีพระภาคเป็นสัตว์ผู้มีศักดาใหญ่มีฤทธิ์มากมีอานุภาพมากมีความคิดอย่างนี้ อันตรธานไปแล้วก็จะรู้ตามความเป็นจริงเท่านั้นเองว่าโอ้พระพุทธเจ้านะผู้มีเป็นสัตว์ ผู้มีศักดาใหญ่นะเป็นพระโพธิเป็นมหาบรมมหาโพธิสัตว์เลยแหละ ผู้มีศักดาใหญ่มีฤทธิ์มากมีอานุภาพมากอันตรธานไปแล้วก็จะรู้อย่างนี้เท่านั้นเองดำริก็มีความคิดมีความรู้ความจริงตามความจริงว่าโอ้ผู้ที่มีบารมีมากมีอานุภาพที่พึ่งตนและช่วยคนให้พ้นทุกข์ได้ยอดเยี่ยมที่สุดได้สูญไปแล้วเท่านั้นเองก็รู้ความจริงตามความเป็นจริง ถ้าพระองค์พึงดำรงอยู่ตลอดกาลนานข้อนั้นจะเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลแก่ชนเป็นอันมากเพื่อสุขแก่ชนเป็นอันมากเพื่ออนุเคราะห์โลกเพื่อประโยชน์เพื่อเกื้อกูลเพื่อสุขแก่เทพยดาและมนุษย์ทั้งหลาย แต่ถ้าพระองค์อยู่ตลอดกาลนานเลยยาวนานเลยก็แน่นอนแหละว่ากันจะเกิดประโยชน์มหาศาลต่อทุกชีวิตเลยก็รู้ความจริงตามความเป็นจริงอย่างนี้ ถ้าพระองค์อยู่ตลอดกาลนานโอ้โหจะเป็นประโยชน์มหาศาลเลยต่อทุกชีวิตเลยก็รู้ความจริงตามความเป็นจริงอย่างนั้น นะรู้อย่างนั้น ก็ความจริง นะก็ความจริงท่านพระสารีบุตรถอนอหังการมมังการและมานานุสัยได้นานแล้วมาก็ถอนได้แล้วนะ ถอนอหังการความหยิ่งยโสโอหัง นะ ที่จะต้องได้อะไรดั่งใจหมายไปตลอดแม้แต่จะให้พระพุทธเจ้าอยู่กับเราตลอดมันเป็นไปไม่ได้มมังการความยึดมั่นถือมั่นอย่างหนักเลยนี่ก็คลายออกไปหมดแล้ว และมานานุสัยนะมานะการยึดดีถือดีหลงดีในแง่เชิงต่างๆก็คลายได้เพราะมันเป็นไปไม่ได้ที่จะเกิด สภาพตามดีตามที่เรามุ่งหมายตลอดกาลนานเป็นไปไม่ได้ สิ่งใดมีการเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นมีการดับไปเป็นธรรมดาก็ต้องมีการดับการสูญการพลัดพรากจากกันคือเข้าใจชัดแล้ว เข้าใจชัดแล้วเพราะฉะนั้นโสกะปริเทวะทุกขะโทมนัสและอุปายาสทั้งหลายจึงไม่บังเกิดขึ้นแก่ท่านพระสารีบุตร เพราะความแปรปรวนเป็นอย่างอื่นแม้คือทุกอย่างนะแปรปรวนเป็นอย่างอื่นไปสูญไปแม้แห่งพระศาสดาและด้วยประการดังนี้ นะอะไรจะแปรปรวนไปจากเดิม นะ หรือจนสูญไปเลยก็ รวมทั้งแม้แต่พระศาสดา ต้องปรินิพพานไปสูญไปก็ ไม่ทำให้เราทุกข์เพราะเราล้างความยึดมั่นถือมั่นได้แล้ว เข้าใจเรื่องกรรมแจ่มแจ้งและเข้าใจความจริงตามความเป็นจริงของสัจจะในโลกนะก็จะไม่มีอะไรทุกข์ใจ นะอย่างนี้เป็นต้น นะ อ้าวก็ฝากสัจจะนี้นะฝากสัจจะ ของพระพุทธเจ้าของพระโพธิสัตว์นี้ไปถึงครอบครัวของคุณหมอติงนะ ครอบครัวของ พี่ออสพี่หลินนะการบินไทยนะ แล้วก็ ครอบครัวของทุกๆท่านนะที่ ต้องมีความพลัดพรากที่ได้ประสบเหตุความ พลัดพรากจากกันหรือในอนาคตก็จะต้องมีความพลัดพรากจากกันเป็นธรรมดานะส่งกำลังใจ นะกำลังสัจจะกำลังปัญญา นะไปเป็นพลัง ในการคลายความทุกข์ความเศร้าโศกต่างๆและเป็นพลังในการทำสิ่งที่ดีงามสืบเนื่องต่อไปนะ